ส่วนพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำแล้วก็มีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเนี่ยเขาก็มีการใช้วิถีชีวิตเนี่ยคืออยู่กับน้ำเป็นเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ
จังหวัดที่ว่านี้ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรามาดูกันครับว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้เป็นอย่างไรครับพูดคุยกันกับท่านสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณพิยาพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับครับ ครับในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับเอ่อปกติเราเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแม่น้ำสำคัญในสี่สายแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบณปัจจุบันนี่คือแม่น้ำน้อยกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสืบเนื่องมาจากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับคือเราเนี่ยอยู่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาเมื่อเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้
ครับ
ำของน้ำอยู่แล้วนะครับเราจะได้รับผลกระทบตั้งแต่เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำที่แปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่อำเภอผักไห่นะครับอำเภอบางบานอำเภอเสนาเริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับอำเภอผักไห่ก็ที่ตำบลท่าดินแดงนะครับอำเภอเสนาก็จะมีที่ตำบลหัวเวียงและก็บ้านกระทุ่มนะครับน้ำก็จะเริ่มเข้าใต้ถุนบ้านพี่น้องแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องที่อยู่ริมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนสูงนะครับก็จะเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนริมน้ำอยู่แล้วครับ
ครับถ้าเราวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์น้ำที่ท่วมอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับทุกปีถือว่ามากหรือน้อยต่างกันยังไงบ้างครับ
คือในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับบางปีน้ำก็เยอะบางปีน้ำก็น้อยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับทางน้ำจากตอนบนนะครับในปีนี้นะครับเราได้รับผลกระทบนะครับในช่วงแรกเนี่ยพายุโซนร้อนโกนเซินเมื่อต้นเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นพายุโซนร้อนเส้นหมู่นะครับ
ค่ะ
เดิมเดิมเดิมนี่เขื่อนเจ้าพระยาน้ำเหนือเขื่อนไม่เยอะพอเหนือเหนือเขื่อนไม่เยอะก็ระบายไม่เยอะนะครับพอต้นเดือนก็เริ่มระบายที่เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วก็เพิ่มมาทีละร้อยสองร้อยเพิ่มขึ้นจนนัดเช้าวันนี้เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
นะครับอย่างที่เรียนนะครับพอแปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็น้ำก็จะเริ่มเข้าใต้ถุนบ้านพี่น้องนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ริมน้ำแล้วก็พอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งที่ถึงพื้นบ้านก็มีนะครับ
ค่ะ
ถึงใต้ถุนก็มีนะครับรวมแล้วในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาตอนนี้ ได้รับผลกระทบอยู่หกอำเภอ
ครับ
หกสิบสาม ตำบล และก็สามร้อยสิบหกหมู่บ้านนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ครัวเรือนครับ
ค่ะ เรื่องของการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยล่ะคะ ตอนนี้ทางจังหวัดได้ช่วยเหลือยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับการช่วยเหลือนะครับก็ในพื้นที่เนี่ยพี่น้องที่ประสบภัยก็จะมีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งประกอบด้วยอบต.เทศบาลนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เริ่มตั้งแต่มีการช่วยขนของ คือพอน้ำเริ่มเขื่อนเจ้าพระยาเริ่มระบายมากขึ้นก็จะมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ให้ขนของขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ก็มีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ช่วยพี่น้องนะครับ ในตอนนี้ก็ที่ไหนที่มีการอพยพของไปเก็บไว้ เช่นรถหรือรถยนต์นะไปไปจอดไว้ในที่ที่น้ำไม่ท่วมถึงนะครับก็จะมีเรื่องของการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของเอ่อ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการส่งเครื่องสูบน้ำเข้ามาช่วยในพื้นที่ตอนนี้เข้าช่วยทั้งหมดเนี่ยเก้าเครื่องครับ
ครับเอ๊ะแล้วเรื่องของพื้นที่โบราณสถานในพื้นที่ล่ะฮะอยุธยาเนี่ยมีโบราณสถานเยอะนะฮะที่
ครับ
คุณที่ที่เรามีอยู่เนี่ยฮะเราได้มีการดูแลรักษากันยังไงครับให้ให้ให้ป้องกันจากน้ำท่วมฮะ
ครับโบราณสถานที่อยู่อยู่ตอนในนะครับ
ครับ
ยังไม่มีปัญหา มีปัญหาคือที่อยู่ริมน้ำเช่นวัดชัยวัฒนารามวัดธรรมารามนะครับ
อืม ครับ อืม
สองจุดนี้ก็มีการตั้งขัดกั้นน้ำนะครับ คันกั้นน้ำเนี่ยสูงประมาณสองเมตรนะครับมีทั้งคันกั้นน้ำและเสริมด้วยกระสอบทราย
ฮะ
และตอนนี้เนี่ยคือถ้าถ้าไม่ไม่ไม่มีคันกั้นน้ำตอนนี้เข้าถึงโบราณสถานแล้ว แต่คันกั้นน้ำก็เตรียมเตรียมก่อนที่น้ำจะมาถึง นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีพื้นที่ไหนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เราจะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะ
เฝ้าระวังก็คือพื้นที่ริมน้ำนะครับทั้งแม่น้ำเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและตอนนี้ก็เพิ่มแม่น้ำป่าสักนะครับเนื่องจากทางเขื่อนป่าสักมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีสองสองสองเส้นสามเส้นนะครับแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักโดยเฉพาะริมน้ำนะครับ ส่วนในพื้นที่อุตสาหกรรมก็น้ำยังไม่ถึงครับยังห่างน้ำอีกเยอะมากครับ
ครับเอ๊ะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตอนนี้ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีแผนรับมือยังไงไหมครับถ้าเกิดเดือนหน้าเนี่ยมีพายุหรือว่ามีมรสุมเข้ามาครับ
ครับในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยเรามีทุ่งนะครับ ทุ่งที่สามารถรองรับน้ำได้เนี่ยมีอยู่เจ็ดทุ่งนะครับ ซึ่งทางชลประทาน กรมชลประทานก็เตรียมพื้นที่ที่รองรับน้ำอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะระบายน้ำเข้าได้นะครับตอนนี้เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรซึ่งมีการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับยังมีอยู่
ค่ะ
ที่ยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จบางส่วนครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแล้วเมื่อวานนี้ค่ะท่านรองคะ
ครับ
เอ่อเกิดเหตุการณ์เรือลากจูงสินค้าที่ล่มสามแยกวัดพนัญเชิงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับ ครับ เอ่อเหตุการณ์เมื่อวานถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ เนื่องจากเป็นบริเวณที่น้ำไหลแรงและก็น้ำสองสายมา ชนกันนะครับ คือแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อน้ำไหลมาบรรจบกันตรงนั้นก็จะเป็นน้ำวน และก็ไหลแรงนะครับ เรือเรือเรือลากจูงมามาถึงตรงช่วงนี้ เรือลากจูงทั้งหมดห้าลำเนี่ยช่วยกันลากนะครับ มาถึงช่วงนี้น้ำไหลแรง ก็ต้องทำความเร็ว ปรากฏว่าลำหนึ่งเสียการทรงตัวก็พลิกคว่ำนะครับ มี คนขับเรือแล้วก็ผู้โดยสารผู้ควบคุมเรือคนหนึ่งรวมเป็นสองคนนะครับ
ค่ะ
ก็จมไปกับเรือ เมื่อวานก็ทีมประดาน้ำทีมกู้ภัยก็ช่วยกันค้นหา ยังไม่พบปัญหาอุปสรรคคือหนึ่งน้ำไหลแรง สองน้ำขุ่น นะครับ ก็เป็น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 อันตรายพอสมควรกับผู้ที่ลงไปช่วยค้นหา วันนี้นะครับทางเจ้าท่าภูมิภาคอยุธยา และก็ทางผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทางทีมกู้ภัยผู้เกี่ยวข้อง ก็จะดำเนินการค้นหาอีกจะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงครับ
ครับเอ๊ะท่านครับถ้าเกิดพูดถึงระยะเวลาแล้วเนี่ยเดือนไหนเนี่ยเราจะถือว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็น้ำจะไม่ท่วมอยุธยาครับ
ก็ปกตินะครับก็ในช่วง ทุกปีนะครับในช่วงที่เราห่วงก็คือช่วงหน้าฝนเป็นต้นไปแล้วก็จะคลี่คลายก็ในเดือนตุลาคม
ครับ อืมครับอย่างนี้ถ้าเกิดใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาเสาร์อาทิตย์นี้กับเสาร์อาทิตย์หน้านี้ยังคงไปได้ไหมครับ
ค่ะ
มาได้ครับมาได้ครับในพื้นที่ใน เกาะเมืองไม่มีปัญหาตอนนี้ที่น้ำท่วมก็จะเป็นพื้นที่บริเวณริมน้ำครับ
อืมครับ
ค่ะเอาละค่ะท้ายนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ เนื่องจากตอนนี้ ทั้งพายุโซนร้อนนะครับในตอนบนเนี่ยถึงแม้จะคลี่คลายแต่น้ำที่อยู่ตอนบนก็ยังมีพอสมควรนะครับ พื้นที่พระนครศรีอยุธยาถือว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำผ่านนะครับ ก็ต้อง พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำก็ต้องอดทนอีกแล้วระยะหนึ่งนะครับ หากมีปัญหาเนี่ยติดขัดประการใดมีอุปสรรคประการใดเนี่ยขอให้แจ้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ ทุกหน่วยทุกส่วนราชการพร้อมที่จะเข้าเหลือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรองผู้ว่ามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ